สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นักลงทุนทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ พ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังหรือรับชมรายการนะครับ ก็รบกวนกดติดตามนะครับ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นตัว sutha กันนะครับ ชื่อในตลาดนะครับ ชื่อว่า sutha นะฮะ sutha นะครับ โดยที่ เราจะมาวิเคราะห์ หุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อหาแนวโน้มนะครับ ทุกท่านต้องมีจุดเข้า และจุดออกที่ชัดเจนนะครับ ในการที่เราซื้อขายหุ้นนะฮะ สมมติเราจะเข้าตัว sutha เนี่ยเราต้องมีจุดเข้านะครับ แล้วก็จุดออกที่ชัดเจนนะครับ ทำตามกฎตามระเบียบนะครับ ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าการตัดสินใจทุกท่านเนี่ยก็อยู่ที่ นักลงทุนทุกท่านนะฮะ เป็นเรื่องของส่วนบุคคล เราเป็นจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนเม่าเป็นนักลงทุนคุณภาพนะครับ เอาวันนี้เรามาเริ่มหุ้น sutha กันนะครับ sutha เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในกราฟที่เป็นมันก่อนนะฮะ กราฟใหญ่ก่อน กราฟมันเนี่ยตอนนี้ก็คือ นี่ครับเราย่อกราฟนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ sutha มีการเบรกนะฮะเบรกในส่วนของอ ทั้ง เส้นนะครับ เส้น moving average นะฮะอยู่เหนือเส้นตอนนี้ขึ้นมาที่ จุด high ใหม่นะครับ แล้วก็จะกำลังจะทะลุนะฮะ ทำท่าว่าจะทะลุห้าบาทเก้าสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้ Stochastic เปิดมา เส้น Parabolic เอ เอ อาร์ นะครับ ไอตัวจุด Parabolic เอ เอ อาร์ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม ขึ้นมา สาม เม็ดแล้วนะครับ และตัว เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟมันนะฮะก็เป็นจุดตัดนะครับลอย เพื่อจะขึ้นต่อนะครับ เพื่อจะขึ้นต่อ แต่ว่าการซื้อ หุ้นนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะ อันนี้เป็นกราฟมันก็คือเป็นกราฟรายเดือนนะครับ กราฟใหญ่ที่สุด แต่ในช่วงเราก็ไปพิจารณาจากกราฟ week นะฮะกราฟ week แล้วก็กราฟ day อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราดูที่กราฟมันก่อนนะครับว่าเป็นทิศทางไหนนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกราฟ week นะครับของ sutha นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ในกราฟ week ของ sutha เนี่ย ตอนนี้ก็คือ Parabolic เอ เอ อาร์ นะครับ ก็คือเป็นเม็ดที่สองนะครับ ราคานะครับ มีการจากเม็ดแรกเนี่ยก็คือทะลุขึ้นไปเลย ปุ้งนะครับ ห้าบาทเก้าสิบ ขึ้นไปที่ถึง หก บาทเลยนะครับ หกบาทหกสิบหก แล้วก็ทำการย่อตัวลงมาอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ นะครับ เป็นราคาของแท่งเทียนในเดือนที่สองนะครับ ของขาขึ้นนะครับ ใน ใน ในสัปดาห์นะ ผมขอโทษนะฮะ ผมพูดผิด ก็คือเป็นสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นกราฟ week นะฮะ กราฟ week เป็นสัปดาห์ที่สองในช่วงของขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังเป็นลักษณะเป็น doji อยู่นะครับ คือเกิดความไม่แน่ใจนิดหนึ่งนะฮะใน doji นะครับ อ่ะ ต่อไปเราไปพิจารณาใน day นะครับ day นี่เป็นกราฟรายวันนะครับ อ่า ใน day นะครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ จุดที่ pointer ชี้เนี่ยฮะ เป็นช่วงที่กราฟได้ทะลุเส้น สองร้อย วันขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ มีการชนก่อน ชน ย่อ แล้วก็ทะลุเลยเห็นไหมฮะ ทะลุขึ้นมานะครับ ทะลุแล้วก็มีการย่อของราคาเล็กน้อยนะครับ มาชน แต่ไม่หลุดเส้น สองร้อย วันนะฮะ ก็เลยทำทะลุขึ้นไปนะครับ หนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็เปิดแก็บ เปิดแก็บขึ้นไปนะครับ เปิด Iron Reversal นะ ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เป็นแท่งเขียวด้วยนะครับ ก็ให้ดูลักษณะของตัวที่เป็นเทียนนะครับ ว่าตอนนี้เทียนก็มีการย่อตัวนะครับ ในระหว่างวันเนี่ยเทียนก็จะมีการสร้างจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดฮะ อันนี้ให้เราเอาแท่งเทียนมาพิจารณานะครับว่าตอนนี้ก็คือเกิดการย่อตัวนะครับ แต่ แต่ก็ยังไม่หลุดแกปเดิมนะฮะ แกปเดิมคืออยู่ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ sutha เนี่ย ถามว่าตอนนี้น่าซื้อไหมก็เป็นการที่เรามาไล่ราคาแล้วนะครับ ไล่ราคาก็คือเป็นการซื้อที่มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุด stop loss ที่ชัดเจนนะครับ สมมุติพรุ่งนี้เปิดอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ หรือย่อลงมาต่ำกว่า ห้าบาทเก้าสิบ ก็เข้าได้ แต่จุด stop loss ก็ควรจะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ถ้าหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ก็ต้องตามวินัยนะครับ โดย stop loss ออกนะครับ ขาย เพราะถ้าไม่ stop loss ปุ๊บ ก็จะมีการย่อแรงนะครับ อาจจะขาดทุนหนักได้นะครับ อืม โอเคนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ หุ้นทุกตัวมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ใครสนใจเปิดบัญชีหุ้นนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอจบหุ้นsuthaแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ